ได้เหรอ
เขาบอกว่าไม่เคยดูละครค่ะ
ก็โถยิ่งไม่เคยดูยิ่งดียิ่งจินตนาการ
ดี
แล้วเราก็ว่างั้นแหละเพราะเราก็ไม่ดู
ดีกว่าพวกที่เคย นึกออกป่ะพี่คืออ่านเราอ่านแฮร์รี่
ถ้าดูเยอะมันจะบล็อก
เราอ่านแฮร์รี่พอตเตอร์กับเราไปดูแฮร์รี่พอตเตอร์อ่านนะดีกว่าดูตั้งเยอะถูกป่ะเพราะมันจินตนาการเราไปไกล
ถ้าดูละครแล้วจะกลายเป็น
เป็น
ติดภาพติดภาพ
no เป็นหน้าสอง vision พร้อมกันคิดแข็งก่อน แล้วเปลี่ยนเป็นสยายยิ้ม
เหมือนมา
ไม่ใช่เหมือนว่า
ไม่ได้เหมือนมา
ดูแล้วแบบ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ การตลาดว่ากันไปอ่ะทีนี้อ่ะโดยรวมนะคะแล้วก็ทีนี้ปัญหาจากคราวที่แล้วเนี่ยค่ะมันเป็นปัญหาเรื่องของการที่เด็กพอได้ blocking แล้ว ก็สงสารเด็กนะเพราะว่าเด็กได้ blocking แล้วมีโอกาสซ้อมแค่ครั้งเดียว
ค่ะ
อือหืออือหือ
ก็เลยใช้เอ็กซ์ไซส์การแสดงที่ฝึกเรื่องของวิธีการจำ blocking โดยใช้ความรู้สึกจำโดยที่ไม่ได้ท่องจำ
อือหือ
เช่นอย่างสมมุติยกตัวอย่างเขาว่ายืนอยู่กลางลมฝนเนี่ยสมมติคุณอยู่ตรงกลางเนี้ยสู้ทนฟันฝ่าไกลมาอย่างเงี้ยท่อนต่อไปเนี่ยคุณต้องไปด้านขวาคุณต้องหาเหตุผลในการไปด้านขวาให้ได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ฝึกเขาไปอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า
ยังไม่เก็ต
บางคนก็ get คือเวลามันสั้น2 ชั่วโมง
อือฮึ อ่าฮะ
อือหือ
คือ กว่าที่จะทำ
ใช่ใช่เข้าใจ
exercise แล้วกว่าที่เราจะไป apply ใช้ในเพลงจริงๆเนี่ยมันต้องใช้เวลาพอสมควร
อือฮึอือฮึ
ค่ะก็อย่างที่บอกค่ะก็คือคนที่แต่ว่าบอสเนี่ยพอทำกิจกรรมลักษณะนี้บอสจะฟรีสนุกกว่า
อืม
แต่พอรู้สึกว่าต้องให้ใช้จินตนาการเนี่ยคือเขาคาดหวังตัวเองสูงมากเกินไปเช่นเขาเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเพื่อนว่าเฮ้ยเพื่อนรู้สึกขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อนเห็นมะนาวขนาดนั้นเลยเหรอ
เออใช่ทำไมเราไม่เห็นเลยเนี่ย
ฉันไม่เห็นเลยอะไรเงี้ยคือจริงเพื่อนก็ไม่ได้เห็นหรอกลูกเขาแค่จำความรู้สึกตรงนั้นได้อะไรเงี้ยลูกไม่ต้องกลัวลูกใครเห็นก็บ้าแล้วล่ะลูก อันนี้ค่ะก็เดี๋ยวก็ต้องค่อยๆปรับทัศนคติเขาไป อย่างเวลาชมเขาว่าเฮ้ยทำดีนะทำเก่งนะเขาก็เดี๋ยวก็ทำไม่ได้แล้วล่ะครับอะไรเงี้ย
เออเหมือนเราตัวเองอยู่ตลอดเวลา
บล็อกตัวเองกับเรื่องนี้ตลอดค่ะ
ใส่น้อง
ใช่แต่หลายๆคนที่แบบ อันนี้ก็พูดรวมๆไปเลยแล้วกันนะคะคือแบบหลายๆคนที่แบบว่าดีขึ้นอย่างชัดเจนเงี้ยคือ ปั๊มดีขึ้นในเรื่องการร้องแบบอารมณ์เพลงมาแล้ว
อ๋ออันนี้เห็นด้วยเห็นด้วย อืมอืม
นัตตี้ดีขึ้น
อืม
นัตตี้ดีขึ้น
อ่ะวันนี้นาตี้ก็ดีขึ้นวันนี้
เหมือนกันใช่ไหม
อย่างน้อยเขานิ่งขึ้นสัก10%ก็ดีใจแล้วสำหรับนัตตี้
น้ำตาจะไหลแล้ว
<laughs> จริงๆเขานิ่งขึ้น
ใช่แล้วอารมณ์เพลงของเขาเข้าใจเพลงดีมากแล้วอาทิตย์นี้เด็กเร็วมากในเรื่องของการตีความเพลงเหมือนกับเขา get idea ว่าวิธีการหาทำยังไงอะค่ะพอมาถึงวันจันทร์ทุกคนก็เอาการบ้านมาส่งเลยผมคิดอย่างนี้หนูคิดอย่างนี้คิดอย่างนี้อย่างนี้หน้าที่ของเราก็
อือหือ
beat ให้แบ่ง beat ว่าไม่ใช่ beat โป๊ะตึกๆนะคะ beat แบบว่า ช่วงนี้กลางช่วงนี้ peak ช่วงนี้ down อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค ทีนี้เราจะพูดรวมๆไหมคะเราจะพูดทีละคนไหมคะ
ทีละคนเลยเหรอ
ทีละคน
โอเค
สั้น
คือ ของผมโดยส่วนตัวจะห่วงเรื่องคือเวิร์ไม่ได้แบบว่าอยู่แบบกับคลาสต่างๆแบบชัดเจนเลยแต่ว่าจะดูน้องอาทิตย์เพลินอาทิตย์ที่ผ่านมาไปทำงาน
อืม
แล้วก็ได้ดูน้องแบบไกลๆ
อ่า
อาจจะเป็นมุมของคนดูแบบไกลๆไม่ได้มุมคนดูแล้วรู้สึกเป็นห่วงตัวตนเด็กๆคือจริงๆสิ่งที่เด็กมันเป็นอยู่ตอนนี้มันดีมากคือมันเป็นธรรมชาติของตัวมันเองแต่ว่า
อ่า
มันจืดจืดกลืนกลืนหายหายไปทั้งไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันควรมีวิธีการยังไงที่จะทำให้ ตัวตนนั้นคืออย่างเช่นรู้สึกว่า
ในการแสดงบนเวทีนะคะ
ใช่โดยเฉพาะบนเวทีแบบอย่างผมดูน้ำแข็ง
อ่า
ขึ้นคนแรกอย่างเงี้ยแล้วเพลงน้ำลายมันเป็นคือจริงๆรู้ศิลปินอ่ะไม่ทุกแขนงไม่ว่าจะเป็นนักร้องผู้กำกับนักแสดงใครก็ตามเวลาอยู่ในที่ที่ตัวเองต้องโชว์อะไรมันต้องมีอีโก้อะ
อ่า
อืม
คือมันต้องมีพลังมันต้อง มีตัวตนที่ชัดเจนอ่ะแล้วพอน้องแต่ละคนมันขึ้นไปแล้วมันแบบ
อืม
มัน drop จืดมันถ่อมตัว
จืด จืดสนิท
ดูเหมือน
อ่า
คือศิลปิน
กังวล อะไรอย่างเงี้
กังวล
เออ
เออ
ยค่ะ
กังวลวีคกังวล
อ่า
คือ
เดี๋ยววีคนี่คอยดูวีคนี่
น่าจะดีขึ้นนะคะวีคเนี้ย
คือ บางคนอาจจะกังวลบางคน
ไม่ค่อยข้างมั่นใจ
ตื่นเวทีบ้าง
หรือบางคนไม่รู้ตัวว่าอาจจะต้องใช้ ต้อง
แค่ไหนยังไง
อาจจะ
อะไร
ทำได้ไหมนะคะ
เป็นที่อายุด้วยค่ะอายุแล้วก็ประสบการณ์บนเวทีน้อยมากสำหรับเด็กกลุ่มเนี้ย
ใช่ครับ
ไม่หรอกเพราะหนึ่งเด็กมันเคยแสดงในห้องสี่เหลี่ยมไง
อืม
แล้วมันดูเยอะ
อืม
แต่ยูเอา energy ในห้องสี่เหลี่ยมไปอยู่บนเวทีอันนั้น
ไม่พอ
มันไม่พอมัน
อืม
เทียบกันไม่ได้
ต้องคูณร้อยไปมัน
อืม
แต่
ต้องคูณร้อย
ผมเห็นด้วยกับคุณนิวครับคือเด็กประสบการณ์ชีวิตมันยังไม่เยอะพอที่มันจะรู้ว่ามันจะ
น้อย
control หรือไม่ control อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเห็นได้ว่าผู้ชายได้เปรียบกว่าผู้หญิงนี่ดูมุมคอนเสิร์ตเนี่ยนะฮะ
ใช่ ค่ะ
คือพอเวลาเขาเริ่มร้องไปแล้วคนดูเริ่มเอาใจช่วยซึ่งอันนี้เป็นมุมที่ผู้ชายได้เปรียบผู้หญิงพอได้เอาใจช่วยปุ๊บพลังมันจะเริ่มมา
อ่าเริ่มกรีดอ่ะค่ะ อืมมา
คือ energy ego มันจะเริ่มมาเลย
เสียงกรี๊ดมาค่ะ
น่าสงสารเลยผู้หญิง
<laughs> ไม่แต่ว่า
เกิดเป็นผู้หญิงแท้จริงแต่
ไม่ผมดูน้องเกฟแล้วแบบ
อ่า
เอาใจช่วยมากๆเพราะว่าจริงๆเกฟพยายามสูงมากแต่ว่าไม่รู้ดูทางโทรทัศน์จะดูรู้สึกว่ามันเงียบมากอ่ะ
อ่า
อื
อืม
อ่า
หมายถึงว่า
ม
เสียงในฮอลอะไรเงี้ยแต่ว่าเกฟก็ยังพยายามที่แบบว่า
เสียงตอบรับ ทำมันต่อไป
จะดึงมันขึ้นมาดึงขึ้นมาอะไรเงี้ย
เป็นเงี้ยกดปุ่มตอนเวทีเท่านั้นแต่
อืม
ใช่
มีเติมน้ำมันอยู่แค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ
อืม อืมอืม
แล้วก็ใช้เท่านั้นไม่มีการสำรองแบตเตอรี่เท่าไหร่
อืม
ก็คงเพราะเรื่องอะไรต่างๆคงว่าเด็กมันเหนื่อยมากเพราะเรื่องดราม่าที่แบบอยู่ด้วยกันอะไรอย่าง
อืม
ได้ค่ะ
เงี้ยด้วยสัปดาห์แรกมันเหนื่อยนะเวลามันรู้สึก
เออ
ช่วงปรับตัวด้วยค่ะ
มากๆว่าพูดไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม
ปรับตัว
เรากว่าจะนอนมันกี่โมง
อืมใช่
กี่โมงเช้า
ไม่แต่นอนดึกนั่นของเขาเขาไม่นอนกันเองหรือเปล่า
ใช่
ส่วนหนึ่งด้วยใช่มันยังไม่
ส่วนหนึ่งมันก็ไม่นอนกันเอง
ใช่
ขอเมาส์หน่อย
ไม่หรอกคือเหมือนกับ
เออ
เขาก็ไม่รู้เวลา นี่ฉันผิดศีล
ฮะ
ขอโทษ
นะคะสิ่งที่
สาธุ
เดี๋ยว
โอเค
ไม่ได้ตบมือพี่เมย์ตบมือ
อ๋อตบมือใจใช่ไหมใจ
ตบมือตบมือ
ต่อค่ะ
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย
โอเคค่ะ
ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น
กำลังจะพูดคำ พูดคำนึงไว้ไม่ดีกว่าเดี๋ยวรอก่อนโอเค เมื่อกี้พูดถึงเรื่องอะไรนะเลยลืม
จำไม่ได้
เอาลืมหมด
สติแตก
น้อยยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้
เลย
อ่าอ่าอ่า
เริ่มสักคำออกมา
อ๋อโอเคงั้นเอางี้
แรงของเด็กอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
อ๋อ
อ๋อเขาไม่รู้เวลา
เขาไม่รู้เวลา
เออเออใช่
ใช่เขาก็แบบก็ไม่ง่วงอ่ะเพื่อนยังชวนคุยอยู่เหมือนเราแบบดูเหมือนเราคุยนอนคุยกับเพื่อนแล้วแบบหันไปตี 3อ้าวตี 3แล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยอาจจะเป็นไปได้แต่ว่า
ของใหม่ของใหม่เออ
ก็ต้อง เตือนเขาเรื่องนี้เพราะว่าพักผ่อนไม่เพียงเด็กมันเหมือนไม่รู้หน้าที่ตัวเองเช่นคนเจ็บคอก็ยังกินไอติมอยู่
อืม
อ่า
มันแบบ
สนุกด้วยกินกันมาอร่อยสนุกมาก
โอ้มัน
ตะโกนกันทีแย่งกันคุยก็
คือ มันเหมือนแบบ จะบอกไงวะ เอ้ยวะขอโทษกลับมาดีจ้ะ เนี่ยว่าแบบว่า เด็ก เด็ก ส่วนใหญ่ของประเทศนี้
อือฮึ
รวมถึงเราในอดีตด้วยอ่ะ
ค่ะ
เราถูกสอนแบบชนิดที่บอกให้ทำกันเยอะเกินไปไงคะ
อ่าไม่ให้คิดเอง
อ่ะ อยากกินไอติมลูกเจ็บคอ
ค่ะ
อาบน้ำได้แล้วลูกคือ
ค่ะอืม
นึกออกไหมคะมันเรา
แปรงฟันทำการบ้านกินข้าวหรือยังอืม
ใช่พอมาถึงจุดเนี้ยไม่มีใครคอยมาบอกเขาตลอดเนี่ยเขาก็แต่ดีนะเขาก็จะโตขึ้นในอาทิตย์หลังๆแต่ว่าแ
ใช่ ไม่เอา
อื
รกๆเนี่ยรวน
ก็ต้อง
มีปรับตัวทุกอย่าง
เอาไฟจี้ก่อน
ใช่
ไฟลนก้นไปก่อน
มาเบอร์อะไรดีคะเอาย้อนหลังไหมคะ
เออ
ไปที่
ร้อง
ร้องก่อนละกันค่ะน้องมีนค่ะ
อ๋อน้องมีน มีนไม่มีพลังในเสียง ก็เลยคาดหวังจากการฝึก คลาส dance คือพอบางทีกล้ามเนื้อมันเกร็งอะค่ะว่าบอกให้เด็กปล่อยแล้วก็ทำแป๊บเดียวแล้วก็หยุดแล้วไม่ได้มาซ้ำอะ มัน <coughs> ก็หวังจากคลาสอีกว่าจะช่วยให้กล้ามเนื้อมันผ่อนคลายมากขึ้นเหมือนเอ็กซ์ไซส์ที่ครูให้ทำก็พยายามบอกนี่เห็นไหมครูให้ทำเงี้ยทำงี้แล้วก็มาบวกกับร้อง
อืมอืม
เวลาเราพูดได้แล้ว week นี้ เพี้ยนน้อยลงแต่สงสัยจะเป็นปัญหาถาวรเด็กต้อง ค่อยๆแก้คือมันจะมีแบบเหมือนได้ละ
อืม
พอถึงเวลาเผลอๆถ้าทำนู่นทำนี่ก็มีแอบต่อยก็ต่อยลงมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนจะเริ่ม get วิธีร้องที่ทำให้เสียง project มากขึ้นเพราะว่า ใครที่เข้ามาเจอเรา
อืม
week นี้เราลืมเราให้เด็กแบบใครเสร็จแล้วก็เดินมา รวมกลุ่มฝึกเสียงนิดหน่อยดูนิดหน่อยหลายคนขี้โกงด้วยนะไม่มา
อืม
ไม่ใช่คลาสเราอย่างเดียวคือเรานั่งกันเป็น3ครูอย่างเงี้ยค่ะอ้าวคนไหนทำเรื่องนี้แล้วก็ย้ายไปอีกครูหนึ่ง
ขี้โกงคือไม่ครบใช่ไหมคะ
ไม่เข้ามา
อ่ามีเหมือนกัน
น้องเบน เศร้าเศร้า เพื่อนเศร้าก็เศร้าด้วยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็มีคนเดียวมั้งที่ไม่ทำ เนี่ยเดี๋ยวเอาตัวรอดก็ต่อยไปต่อยมาเนี่ยเหนียวนี้เตรียมฟันอย่างเดียว
อื
ก็สรุปว่าคงน่าจะเริ่ม get ละ
อืม
แล้วก็ดูเหมือนเขา get กิริยาในการที่จะใช้ความน่ารักมากขึ้น
อืม
กับเพลงเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม มีนค่ะของ
มีนมีนรู้สึกอาทิตย์นี้เขาเหนื่อยไหมแต่เขาเหมือนเป็นตัวพี่ไงมันคอยดูน้องตลอดช่วยมากในเรื่องน้องๆเด็กๆแต่ตัวเขาไม่ค่อยฟิตเหมือนอาทิตย์แรก
อืม อืม อืม
อาทิตย์แรกเขาไม่อู้แต่อาทิตย์นี้เห็นอู้บ่อยมาก
ล้า
อืม
ล้า
อืมอืม
คือมันมีคือนึกออกไหมพี่มันเป็นอาการอยู่รวมกันแล้วหมู่มากจะดึงหมู่น้อยลงมา
ใช่ใช่
ใช่ฉุด
แต่
ใช่
กันอ่ะ
ปฏิกิริยาน้ำตกอะค่ะไหลลงสู่ที่ต่ำเสมอค่ะจริงๆคือถ้าเราอยู่กับคนที่มันดึงเราจะถูกดึงง่ายมากเลยอะ
ใช่ เออ อืมใช่ มันก็จะมี
ต้องดึงขึ้นอะ
มันมีกรีนเนี่ยที่แบบแต่แบบมันเขาอยู่คนเดียว
ยัง อืม
อืม
แล้วมันลำบากอ่ะ
กูปรากฏอาทิตย์ต่อไปกรีนไปด้วย รอฉันด้วยนะมีน
ที่จะลำ เพราะว่ามีนาทีที่แล้วก็ยังอยู่แบบ top top อยู่
อืม
นี่เริ่มตกลงมา
อืม
วิเคราะห์ว่าที่ตกลงมาอาจจะเป็นเพราะว่าห่วงน้องต้องคอยเอาเวลาไปแบบ
อืม
ไปดูน้องให้กำลัง
จริงๆจริง
มันก็เลยทำให้เวลากับตัวเองน้อยลง แต่ถ้าพูดถึงอย่างคลาสของ dance เนี่ยความ
อืม
ๆอืม
ตั้งใจของมินสำหรับนิวยังเสมอต้นเสมอปลาย
อืมอืม
ค่ะค่ะ
เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ concentrate กับตัวเองอย่างเดียว
นั่นนะอืม
อืมใช่ใช่อันนี้เหมือนกันกับคลาส
อืม
acting
อืม
คือส่วนตัวเขาเป็นคนที่ความตั้งใจสำหรับ
ใช่
ใช่
acting ไม่เคย
เต็มร้อย
ความตั้ง
อยู่แล้ว
เต็มร้อย
ใจดีอ่ะ
แต่ว่า